ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Smartphone ของเรา วันนี้เรามีสมาร์ทโฟนที่น่าตื่นเต้นที่สุดในปี 2026 มารีวิวกันนั่นคือ Nokia Magic Max 5G ที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่ไม่เคยมีมาก่อนในสมาร์ทโฟน Nokia Magic Max 5G มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้วความละเอียด Full HD บวกและอัตราการ refresh 120 Hz ทำให้การใช้งานลื่นไหลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือการดูวิดีโอ ความคมชัดของภาพจะทำให้คุณตื่นตาตื่นใจ ในด้านการถ่ายภาพ Nokia Magic Max 5G มาพร้อมกับกล้องหลังคู่ 108MP บวก 13MP และกล้องหน้า 32MP ที่สามารถถ่ายภาพและวิดีโอได้อย่างคมชัดและสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพในที่แสงน้อยหรือการถ่ายวิดีโอ 4K กล้องของ Nokia Magic Max 5G จะไม่ทำให้คุณผิดหวัง ด้านประสิทธิภาพ Nokia Magic Max 5G ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 และ RAM 16 GB ทำให้การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เป็นไปอย่างราบรื่นและไม่มีสะดุด ไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงหรือการทำงานหลายอย่างพร้อมกัน Nokia Magic Max 5G ยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมงที่รองรับการชาร์จเร็ว 67W ทำให้คุณสามารถใช้งานสมาร์ทโฟนได้ตลอดทั้งวันโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแบตเตอรี่หมด ดีไซน์ของ Nokia Magic Max 5G มีความสวยงามและทันสมัยมีให้เลือก 3 สีได้แก่ดำเขียวและส้มตัวเครื่องมีความทนทานแอร์และกันน้ำได้ตามมาตรฐาน IP67 ทำให้คุณสามารถใช้งานในทุกสภาพอากาศได้อย่างมั่นใจ Nokia Magic Max 5G ยังมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android 13 ที่ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นและปลอดภัย คุณสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว สำหรับผู้ที่สนใจ Nokia Magic Max 5G สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมกับคุณสมบัติที่ครบครันและราคาที่คุ้มค่า อย่าพลาดที่จะติดตามข่าวสารและรีวิวเพิ่มเติมจากช่องของเรา หากคุณชื่นชอบการรีวิวสมาร์ทโฟนที่ตรงไปตรงมาและมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto Smartphone ของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ